มาครับคลิปนี้ก็พามาซ่อมมอเตอร์นะครับนี่ครับมอเตอร์ไกวเปลนะ นี่ครับอาการก็คือมันไม่มีแรงนะครับเนี่ยมันหมุนได้อยู่นะครับแต่ถ้าเราเอาอะไรไปขัดนิดเดียวนะครับมันจะติด นะครับซึ่งแต่ก่อนมันไม่เป็นนะครับมันเพิ่งเป็นนะ ตอนแรกก็ว่าจะซื้อมอเตอร์ใหม่นะครับเนาะ แต่ดูในออนไลน์แล้วปรากฏว่ามันมีชุดไอตัว ตอนแรกว่าจะซื้อทั้งชุดเลยใหม่ นะครับแต่ดูในออนไลน์แล้วมันมีชุดมอเตอร์นะครับในการให้ซ่อมนะครับนะมาดูกันครับว่าผมจะซ่อมยังไงนะครับผม มาครับผมขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะ นี่ครับถอด ตรงนี้มันจะมีน็อตหกเหลี่ยมนะครับเนี่ยนะครับมันจะมีน็อตหกเหลี่ยมอยู่สองข้างนะครับฝั่งนี้กับอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ เนี่ยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งอยู่ฝั่งนี้นะครับผมก็จะถอดฝั่งนี้นะครับแล้วก็จะงัดนะครับงัดตัวปลายเนี่ยมันออก นะครับก็คือตัว มอเตอร์ที่จะเปลี่ยนจะเป็นมอเตอร์เล็กๆนะครับอยู่ข้างใน นะครับ ก็ ซื้อในออนไลน์นะมันที่ผมเลือกซื้อเนี่ยมันก็มีหลายขนาดนะครับหลายความเร็วรอบนะ นี่ครับแล้วผมจะเอาหาอะไรแหลมๆก็ได้ไขควงแบนนะครับหรืออะไรก็ได้นะครับงัดออกนะครับ จริงๆมันงัดไม่ยากเท่าไหร่นะครับ มัน ถ้าเรายังไม่เคยงัดมันจะแน่นนิดนึงนะครับก็ค่อยๆงัดเอาแต่ตัวนี้เหมือนกับว่าประแจผมมันเหลี่ยมงัดมันไม่ได้นะเนี่ยงัดออกแล้ว นะครับแค่นี้เองนะครับ นะครับหลังจากงัดออกนะครับก็จะมีน็อตนะครับ น็อตนะครับจะมีน็อตนะครับจะมีน็อตอยู่นะครับด้วยกัน3ตัวนะที่เป็นน็อตครอบพลาสติกนะครับ อันนี้เป็นมอเตอร์ที่ผมใช้จะเป็นแบบนี้นะครับส่วนมอเตอร์เพื่อนๆอาจจะ มีอีกรูปแบบหนึ่งก็ได้นะครับก็เป็นไปได้นะก็ดูตามคลิปนะผมจะถอดน็อตนะครับนี่ครับ3ตัวออกก่อนนะครับจริงๆน็อตที่มันติดอยู่ข้างหน้าเนี่ยอาจจะถอดออกหมดเลยนะครับนะ นี่ครับเห็นไหมมันก็จะเริ่มหลุดแล้วนะครับเป็นพลาสติกนะครับจะเริ่มหลุดออกมาแล้วนะครับนี่ ครับ ค่อยๆจับนะครับ เป็นมอเตอร์เล็กๆนะครับ นี่ครับข้างในก็จะเป็นมอเตอร์แล้ว นะครับก็จะมีสองสายที่เราจะต้อง ตัดออกนะครับหรือบัดกรีออกนะครับใคร มีบัดกรีก็บัดกรีออกก็ได้นะครับใครไม่มีบัดกรีก็เราปอกสายนะครับแล้วก็พันก็ได้นะครับแต่ ส่วนตัวผมจะบัดกรีนะครับก็คือ สายที่ผมเนี่ยมันจะมีตำแหน่งบวกนะครับเขียนไว้นะครับแล้วก็ตำแหน่งลบนะครับตัวบวกเนี่ยมันจะวิ่งมาสวิตช์นะครับมันจะเป็นสายสีเขียวนะครับขั้วบวกนะ ส่วนสายสีน้ำเงินเนี่ยมันจะเป็นขั้วลบนะครับเดี๋ยวผมจะถอดมอเตอร์ออก เดี๋ยวผมจะแกะตัวพลาสติกออกก่อนนะครับเพราะมันติดหัวน็อตนะ แล้วผมจะหมุนน็อตรอบๆออกนะครับนี่ น็อตไอตัวนี้นะครับมันจะยึดกับไอตัว มอเตอร์ข้างในนี่ครับมอเตอร์เล็กๆมัน ข้างในก็ไม่มีอะไรมีประมาณเมื่อกี้แหละครับมอเตอร์เล็กๆขนาดนี้โอ้โหแรงมหาศาลนะครับสามารถ หมุนได้เนาะหมุนน้ำหนักได้นะครับมันก็จะมีบอกอยู่นะครับว่ารับกี่กิโลกี่กิโลหมุนได้ยังไงนะ นี่ครับ ข้างล่างอีก นี่ครับ ค่อยๆหมุนออกนะครับ เพื่อนๆก็ดูไปตามๆกันเลยนะครับนี่ แล้วก็ดันออกแค่นี้เองนะครับหลุดแล้ว นี่ครับ ก็เหมือนที่ผมบอกแต่แรกนะครับ ก็คือให้เราจำขั้วเนาะนะครับแต่ ตัวใหม่เนี่ยครับตัวใหม่เนี่ยก็เอามานะครับก็เทียบนะครับ ก็โอเคใส่กันได้นะครับ มันจะมีตัวเลขบอก นี่ครับ DC นะครับมันจะตัวนี้มันจะเขียนว่า DC นะเป็น เหมือนมันแปลงไฟเป็นกระแสตรงแล้วครับตรงนี้เนี่ย เนี่ยครับ ขั้วที่ผมบอกนะครับ จะเป็นขั้วบวกนะครับ ให้เราจำไว้นะนี่ ในจริงๆในตูดมอเตอร์ก็บอกอยู่แล้วนะครับนี่ครับก็มาวัดกันนะครับเข้ากันได้เลยนะ นี่ครับ ก็ ลอง บัดกรีหรือจะไม่บัดกรีก็ได้นะครับแต่เคสนี้นะครับ ผมจะบัดกรีนะครับ นี่ครับหลังจากบัดกรีเสร็จนะครับ ก็เอามาใส่คืนนะครับ นี่บัดกรีเสร็จใส่สายอะไรเสร็จเพื่อนๆไม่มีบัดกรีก็ ใช้เทปพันอะไรก็ได้นะครับนะเนี่ยผมใส่เสร็จครับก็หมุนให้มันตรงกับรูน็อตนะ ก็เริ่มเก็บน็อตเข้าไปคืนนะครับนี่ นะครับ นี่นะหมุนให้มันตรงรูนะครับ แล้วก็ใส่น็อตข้างหน้านี้ที่ผมถอดของผมเนี่ยมันจะเป็นน็อตสั้นๆนะครับมันไม่ปนกัน มันมีน็อตแค่2ชุดนะครับน็อตสั้นกับน็อตยาวแค่นั้นเอง นะครับนี่ ตัวมอเตอร์ตัวนี้ผมก็ใช้มาหลายปีนะครับ ใช้มาหลายปีเลย นะครับ ประมาณ ลูกคนที่2อะเนาะจนตอนนี้ลูกคนที่2ก็ประมาณ 8-9 เดือนแล้วนะครับเนาะ ลูกคนแรกและลูกคนที่2นะครับ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับมอเตอร์ชุดนี้นะ นี่ครับ ก็หมุนเข้าไปเรื่อยๆนะครับนี่นะ ให้ครบทุกตัวนะครับ แล้วก็ประกอบคืนนะครับเนาะ เนี่ยครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ ก็ที่เหลือน็อตก็อีก3ตัวนะครับ ใส่เข้าไปเช่นกันนะครับเนาะก็ระวังสายนะครับ มันจะพับมันจะทับกันนะครับนะ แล้วก็หมุนนะครับเข้าไปนะครับ หมุนเสร็จก็เดี๋ยวเอาไป test กันนะครับ ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับนะ ผมไม่ได้ test ก่อนที่จะประกอบนะครับ ผมจะไปประกอบแล้วก็ไป test เลยนะจริงๆก็ถอดไม่ยากนะครับ แค่น็อตแค่นี้นะครับ แล้วก็บัดกรีแค่นั้นเองนะครับนะ นี่ครับ มีขายในออนไลน์นะครับเพื่อนนะครับมีขายในออนไลน์ ครับตอนแรกผมก็นึกว่ามันไม่มีนะครับผมจะได้ซื้อทั้งชุดแล้ว นะครับ ก็มีขายนี่แหละก็เลยมาทำคลิป ไว้ดูด้วยกันนะครับเผื่อเพื่อน หาแล้วก็จะมาทำนะครับ นี่ผมก็จะใส่ตัวนี้นะครับตัวปลายแกนมันจะเป็นเหลี่ยมนะครับเหลี่ยมบังคับอยู่แล้วนะ เหลี่ยมบังคับไม่ต้องไปกลัวนะมันเป็นเหลี่ยมบังคับแล้วก็น็อตหกเหลี่ยมยึดอยู่แล้วนะเพราะสุดท้ายแล้วไอ้ตัวมอเตอร์เนี่ยมันจะหมุนรอบๆนะครับมันจะหมุนรอบๆอยู่แล้ว นะครับมันจะมีตัวเตะตัวหนึ่งที่เป็นตัวแกว่งนะครับตัวแกว่งของมันนะ นี่ครับ ใส่เข้าไปนะครับ ถ้าแน่นๆก็ใส่จระบีฉีดน้ำมันหน่อยนะครับค่อยๆเคาะลงไป นี่ครับเสร็จแล้วเสร็จแล้วก็จะยึดน็อตหกเหลี่ยมที่ผมถอดออกนะครับนี่ หกเหลี่ยมเล็กนะ นี่ครับ หมุนเข้าไปนะครับ ชุดบล็อกที่ผมใช้ก็นี่จะเป็นชุดบล็อกที่เคยแนะนำไปนะครับนะชุดบล็อกชุดเล็กๆนะครับใช้ดีมากเลย ใช้มาหลายปีแล้วนี่ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวไปลองกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงครับ
นี่ไง8แล้ว91ก็ต้อง92สิ
มาครับครับผมก็เสียบเรียบร้อยนะครับติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูนะครับว่ามันจะ ปกติเรากดอย่างเงี้ยนะครับมันจะกดอยู่เลยนะครับมาดูนะครับมันจะกดอยู่หรือเปล่า นะครับเราดันไม่อยู่นะครับนี่ นะครับ
ตัวลือสี
โอเคครับผมใช้ได้ครับ แจ๋วเลย